โย่สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพอดีมีแจ้งมาว่ามี จี เอ็ม หก เฮ้ย จี เอ็ม สอง นะตัวนี้ Honda City จี เอ็ม สอง อ่ะ ใส่ Silver Prime มาดูกันครับนี่ท่านกำลังแกะกล่องเลย นี่ครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็ Silver Prime character เดิม สีตรงรูปแบบเป็น strut ปรับเกลียว monotube นะฮะ นี่ดูครับ ปรับความสูงต่ำของรถ คู่หน้านะนี่ อันนี้คือคู่หน้าปั๊บนี่ อันนี้คือคู่หน้าความสูงต่ำนี่สไลด์กระบอกปรับเกลียวสไลด์กระบอกเอานี่ครับผมมาดูคู่หลังเลย คู่หลังเป็นคู่นี้ถ้วยคู่นี้นี่ยางรองถ้วยของข้างสไลด์ถ้วยนะครับ ขึ้นลงก็คือความสูงต่ำของรถนั่นเอง แต่ค่าตัวนี้เลยนะสเปคเลยนะครับ ลงมาจากเดิมจาก standard นะหนึ่งนิ้ว ลงมาได้ถึงนิ้วครึ่งสองนิ้วก็แล้วแต่เลยว่าจะต้องการยังไง ก็แนะนำว่าให้บอกช่างก่อนที่จะติดตั้งเขาได้ปรับเซตให้แบบว่าเป๊ะๆได้ไม่ต้องเสียเวลาปรับหลายรอบรถไม่ช้ำด้วยโช้คต้นหลังประมาณนี้ แต่เขาก็เป็น upside down แล้วเนี่ยหมุนปรับตรงนี้ได้เลย ปรับข้างล่างได้เลยจากเมื่อก่อนที่เราต้องปรับข้างบนก็ปรับข้างล่างเลย ชุดนี้นะฮะก็ สามสิบ ระดับความหนืดคือ สามสิบ ระดับนะครับ ปรับความหนืดได้ทั้ง สี่ ต้นเลย สามสิบ ระดับครับผมในงบประมาณไม่เกิน สองหมื่น เฉียบได้ทรงสวย feeling ดี เดี๋ยวผมมีแปะลิงก์ไว้ด้านบน ครับผมฝากเพจร้าน KC Racing Facebook KC Racing YouTube ของ KC Racing ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ผมด้วย ครับผม สวัสดีครับ